เธอจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมปริยมวาดา <laughs> ดีนะที่เธอเป็นสะใภ้ของฉันปริยวาดาเอาจริงๆเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ ตอนที่เธอราชาราณีแขวนคอฉันตายเธอจำมันได้ไหม ฉันเองก็จะฆ่าเธอ ให้ตายเหมือนกับที่ฉันตาย วันนี้จะมีคนแก่โดนแขวนคอตายที่นี่เหมือนกันเลย ที่ต่างก็คือ ตอนนี้มันจะกลายเป็นตาของเธอแล้ว ไม่ใช่ของฉันยังไงล่ะ
ไม่
โอ้ผมฉัน <laughs> ผมของฉัน เป็นไปไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่ไงล่ะ เพื่อนรักของคุณ ผมของคุณรานีมา คุณอยากจะได้มันใช่ไหมล่ะองค์รานีมา ไม่มีทางหรอก แกจะทำแบบนี้ไม่ได้แกแกไม่มีอำนาจแก แกแกเป็นแค่ผีไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ ฉันทำลายแกไปแล้วนะ คุณพยายามจะทำลายฉันองค์รานีมาแต่ว่าคุณอาจทำได้ถ้าฉันยังทำชั่วต่อไปอยู่ แต่ว่าไม่แล้วราชาทำให้ฉันสำนึก ถ้าความชั่วก่อความมืด ความรักก็จะสร้างความสว่างไสวได้เหมือนกันนั่นแหละองค์รานีมา มันเหมือนกับที่พระอาทิตย์กำจัดความมืดออกไป คุณไม่มีทางที่จะลบพลังของมัน ราชาทำให้ฉันจำตัวเองได้ว่าฉันเคยเป็นคนดีมากแค่ไหน แล้วฉันก็อับอายกับสิ่งที่ฉันทำตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าพระเจ้าให้ฉันอยู่ต่อ เพื่อที่จะทำเรื่องที่จำเป็นให้มันเสร็จสิ้นไปซะ ความดี จะต้องเอาชนะความชั่วอีกครั้งองค์ราณีมา
ราณี ราณี ราณี
ฉัน ฉันต้องไปแล้วราชาบาทา ย่าคะ หนูต้องไปแล้ว
ราณี
เธอช่วยท่านย่าไว้ราณี เธอช่วยพวกเราทุกคนเอาไว้
ฉันรักเธอราชาบาทา
ฉันก็รักเธอราณี ฉันรักเธอ
ราณี
อาณาจักร รักนิรันดร์ สาม ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที